รับอะไรมาขายดี เก้าสินค้าทำเงิน รับมาขายกำไรเป็นแสน อีกหนึ่งวิธีสร้างรายได้คือการเป็นพ่อค้าแม่ค้า แต่คำถามคือจะขายอะไรดี ในยุคที่มองไปทางไหนก็มีแต่คนขายเต็มไปหมด เคล็ดลับในการเลือกขายสินค้าที่ดี คือต้องดูกลุ่มเป้าหมาย ดูความต้องการของลูกค้า เมื่อโฟกัสสินค้าได้แล้ว จึงค่อยมองหาแหล่งจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพและราคาไม่แพง จากนั้นจึงเริ่มทำกลยุทธ์ด้านการตลาด โดยเฉพาะกับสื่อช่องทางโซเชียลต่างๆ เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม เชื่อว่าหลายคนคงนึกไม่ออกว่าควรจะรับอะไรมาขาย เราจึงได้ลองรวบรวมสินค้ายอดฮิตที่มั่นใจว่าสินค้าเหล่านี้จะขายดี แต่จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง รองเท้ามือสอง ถ้าพูดถึงสินค้ายอดฮิตที่คนส่วนใหญ่รับมาขายต้องนึกถึงรองเท้ามือสอง ซึ่งก็มีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เป็นจำนวนมาก บางคนเริ่มจากไม่มีเงินทุน แต่กล้าทำธุรกิจจึงตัดสินใจไปรับสินค้าจากแหล่งขายสินค้าราคาถูก ในราคาคู่ละ สามสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทต่อคู่ รองเท้าพวกนี้สามารถนำมาขายต่อได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสี่ร้อย บาทเลยทีเดียว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพสินค้าและเกรดของสินค้า ก็มีให้เลือกทั้งแบรนด์เนมและไม่ใช่ซึ่งสำหรับรองเท้าแบรนด์เนมหากต้องการจะรับมาขายให้ไปรับที่ตลาดโรงเกลือมาขาย ซึ่งก็มีจำหน่ายทั้งแบบต่อคู่กับแบบยกกระสอบ แต่แบบยกกระสอบจะถูกมาก สามารถทำกำไรได้มาก แต่การซื้อแบบยกกระสอบนั้นเน้นย้ำว่าจะต้องแกะออกมาดูทุกคู่ เพราะบางครั้งอาจจะมีรองเท้าชำรุดเสียหายปะปนอยู่จำนวนมาก ไม่สามารถนำไปจำหน่ายต่อและส่งผลให้ขาดทุนได้ สอง เครื่องสำอาง สินค้ายอดฮิตตัวต่อมาก็ต้องยกให้กับเครื่องสำอางที่ทุกวันนี้หลายคนสนใจสร้างแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งข้อดีของธุรกิจ โอ อี เอ็ม คือมีทีมงานที่มีประสบการณ์จากผู้ผลิตที่คอยช่วยเหลือในการคิดค้นสูตรเครื่องสำอาง วางแผนการตลาด พัฒนาด้านแพคเกจจิ้งต่างๆ เป็นต้น แต่สำหรับบางคนอาจมองว่าการสร้างแบรนด์ตัวเองต้องใช้เงินลงทุนสูงเกินไป อาจเป็นการเลือกรับสินค้ามาขาย ซึ่งก็มีแหล่งขายส่งอยู่หลายที่ เช่น ตลาดสำเพ็ง ประตูน้ำ ตลาดใหม่ดอนเมือง ตลาดเจ๊เล้ง หรือจะค้นหาร้านขายส่งเครื่องสำอางใน Google ก็ได้ ซึ่งก็มีหลายเว็บไซต์ที่ขายส่งอยู่ รวมไปถึงการเลือกลงทุนในระบบแฟรนไชส์ก็สามารถทำได้ เพราะบางแฟรนไชส์มีการจัดทำเว็บไซต์ให้พร้อม มีการอัปเดตสินค้าให้ แถมยังไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้า และยังมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าในนามของเราอีกด้วย สาม เสื้อยืดปัจจุบันมีการสกรีนเสื้อยืดเป็นลายต่างๆ ออกขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เคล็ดลับสำคัญในการรับเสื้อยืดมาขายจึงต้องจับทิศทางความต้องการของตลาด และโฟกัสกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจน แหล่งในการซื้อสินค้าสามารถหาได้จากเว็บไซต์ หรือจะไปที่โรงงานผลิต หรืออาจจะไปหาซื้อสินค้าจากร้านค้าส่งต่างๆ เพราะบางคนอาจจะลงทุนซื้อเสื้อยืดเปล่ามาสกรีนลายตัวเองก็มี ต้นทุนโดยประมาณของราคาเสื้อยืดก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพเนื้อผ้าลวดลาย เบื้องต้นจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท หากลบต้นทุนค่าบริหารจัดการต่างๆ เหลือกำไรสุทธิต่อตัวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยทีเดียว สี่ กระเป๋าแฟชั่น กระเป๋าแฟชั่นยังคงเป็นสินค้าสำหรับคุณผู้หญิงที่มีความต้องการอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบสินค้าด้วย ไอเดียในการขายเป็นสำคัญ กระเป๋าแฟชั่นที่ขายดี เช่น กระเป๋าผ้า กระเป๋าใส่เงิน กระเป๋านำบัตร เป็นต้น เทคนิคในการขายให้ได้กำไรมาก คือต้องตามเทรนด์และความต้องการให้ทันยุคสมัย ถ้าได้แหล่งสินค้าราคาถูก โอกาสขายได้กำไรก็มีมาก บางร้านมีการรับตัวแทนจำหน่ายที่กำหนดเงื่อนไขไว้ชัดเจน เช่น ซื้อกระเป๋าแฟชั่น หก ใบ ราคาส่ง คละสี คละแบบ คละไซส์ ได้ราคาส่งเริ่มต้น สามร้อย บาท ขายต่อกำไร สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นต้น แต่อย่างไรก็ดีเราก็ควรที่จะมีแหล่งสินค้าที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้ จะทำให้เราขายกระเป๋าเป็นธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ห้า สินค้าหลุดจำนำสำหรับสินค้าหลุดจำนำก็คือสินค้าที่ทางโรงรับจำนำได้เอามาขายทอดสู่ตลาด ข้อดีของสินค้าหลุดจำนำนั้นก็มีอยู่หลายอย่าง ซึ่งหากนักลงทุนจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเองก็ถือว่าทำได้ หรือจะทำเพื่อการลงทุนก็น่าสนใจ ที่สำคัญธุรกิจในลักษณะนี้การแข่งขันไม่สูง แต่มีความต้องการของลูกค้าเป็นจำนวนมาก หลายคนต้องการเอาสินค้าหลุดจำนำไปสะสมไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต ซึ่งสินค้าหลุดจำนำบางอย่างเป็นสินค้าที่หาได้ยาก และไม่มีการผลิตซ้ำขึ้นมาอีก ซึ่งคนสนใจในการทำธุรกิจด้านนี้จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาวิธีการอย่างละเอียด ให้ทราบถึงแนวทางและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องชัดเจน หก บ้าน คอนโด รถยนต์มือสอง การรับทรัพย์สินเหล่านี้มาขายอาจจะเรียกได้ว่าเราเป็นนายหน้าก็ว่าได้ ถือว่าเป็นสินค้าที่รับมาขายแล้วได้กำไรสูงมาก ไม่จำเป็นต้องขายในปริมาณที่มาก ซึ่งรายได้ก็ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความสามารถในการขาย สำคัญกว่าคือการหาทรัพย์สินเหล่านี้มาไว้ในครอบครอง หรือการติดต่อกับเจ้าของบ้าน เจ้าของทรัพย์สินที่ต้องการขาย และนำข้อมูลทรัพย์สินเหล่านี้มาทำการตลาด หากคนสนใจ พาคนสนใจไปชมสินทรัพย์ เมื่อตกลงหรือสนใจจึงค่อยทำสัญญา รายได้ก็ตามแต่ตกลงกับเจ้าของสินทรัพย์ว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายให้เท่าไหร่ สิ่งที่ควรมีก็คือความรู้กฎหมายเบื้องต้นต่างๆ จะช่วยให้มีความน่าเชื่อถือในการขายมากขึ้น เจ็ด ชุดชั้นใน โดยสินค้าประเภทชุดชั้นในก็มีหลายอย่าง เช่น เสื้อชั้นใน กางเกงชั้นใน กางเกงสเตย์เสริมสรีระ รวมไปถึงชุดชั้นในไร้ขอบ เป็นต้น อ้างอิงราคาจากร้านขายส่งบางแห่งกำหนดราคาขายปลีกหน้าร้านจะอยู่ที่ประมาณตัวละ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท โดยลูกค้าที่รับไปขายก็จะมีทั้งขายในตลาดนัดและช่องทางออนไลน์ คนที่รับไปขายก็จะได้กำไรเฉลี่ย หกสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น หากรับไปสามโหลจะตกอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาท ลูกค้าหากรับไปขายขึ้นห้างสรรพสินค้าก็จะขายตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็จะได้กำไรเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือได้กำไรแบบครึ่งต่อครึ่งเป็นต้น แปด ต้นไม้ดอกไม้ กระแสคนรักต้นไม้กำลังมาแรงในระยะหลัง และมีหลายคนที่หันมาจับสินค้าด้านนี้ แต่การขายต้นไม้แบบรับมาขายเหมาะกับมือใหม่ที่ยังไม่มีความชำนาญในการเพาะต้นไม้ขึ้นเอง แน่นอนว่าการซื้อมาขายย่อมได้กำไรน้อยกว่าการเพาะขึ้นมาเอง แต่ก็ถือได้ว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะทำให้คนขายได้เรียนรู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น สะสมประสบการณ์ความรู้มากขึ้น และเรียนรู้วิธีการเพาะเลี้ยง การเลือกต้นไม้สำหรับขาย บางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้อาจจะมีรายได้ต่อเดือนอาจสูงกว่าหลักแสนบาทเลยทีเดียว เก้า รับสินค้าจากโรงงานโดยตรง มีหลายโรงงานที่ขายสินค้าในราคาส่งเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วไปไปรับจากโรงงานโดยตรงเพื่อมาขายต่อ เช่น ของใช้ในครัวเรือน ถ้วยชาม เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า สำหรับผู้ที่รู้แหล่งรับของจะมีแหล่งปล่อยสินค้า และสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้แบบลงทุนน้อยที่สุด หรือไม่ต้องลงทุนเลยก็สามารถทำได้ เพราะร้านค้าบางร้านให้สมัครสมาชิกแล้วเริ่มต้นขายของโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่ต้องลงทุนสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจขายของออนไลน์บางอย่าง แต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเงินทุนเป็นต้น ก่อนที่จะเลือกขายสินค้าใดๆก็ตาม เราควรสำรวจความต้องการของตลาดเป็นหลัก ในยุคนี้ที่กระแสสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การหาสินค้าเพื่อจำหน่ายไม่ใช่เน้นที่สินค้าราคาถูกเท่านั้น แต่ควรเน้นที่เรื่องของคุณภาพเป็นสำคัญด้วย เพราะปัจจุบันคนขายมีจำนวนมาก คนซื้อก็สามารถเลือกผู้ขายได้ หากเราไม่คิดจะรักษาฐานลูกค้าไว้ การขายสินค้าของเราก็อาจไม่สร้างรายได้ตามที่ต้องการ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ